ตอนนี้คันแรกเขาวิ่งคือหน้ายาว
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ดี
เป็นคันสีชมพูหน้ายาวมันขับง่ายกว่า มาแล้วพวกทรราชอ่ะ เดี๋ยวนะ แล้วเว้นโต๊ะนี้ไว้ทำไม
อ้าวก็พี่เฮงมา
อ๋อเหรอ เออพี่เองดีกว่า
ได้ผมได้
แล้วเนี่ยไม่มีอะไรมาขาย
เดี๋ยวมันวางน้องมันนอนเลยเอาขายตัวเอง
ไม่แล้วมาใหม่มาให้เกะกะอากาศออกซิเจนอ่ะ เฮ้ยตั้งโต๊ะเลยเปล่า ว้าวเป็นปากแง่หมัดไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องการเสียเฮ้ยต่อ อ้าวไอ้มึงอัดด้วยเฮีย ไอ้นี่เริ่มครับ
ไอ้นี่นี่เลย
กูสั่งป่ะกูพูดตอนไหนป่ะ
ไม่ได้พูดเลย
มันเป็นคนพูดใช่ไหมแบงค์ มึงเป็นคน
ไอ้เนี่ยตัวดีบอกเลยไอ้เนี่ยตัวดีตัวร้าย
เพิ่งรู้เหรอ หนึ่ง
อันนี้คือ
มีพิเศษเลยนะสำหรับลูกพี่เลยเนี่ยสอง
เราจะไปทำอะไรอ่ะเดี๋ยวดิ พี่หน่อย
ใจร้อนให้พี่เฮงไง พี่เฮงเขาอยากได้อยู่แล้วอันเนี้ยเขาทักมาเลย หก เจ็ด เจ็ดสีมณีเด้งมอบให้กับลูกพี่เฮงฮะ ฝากตัวแทนพี่ไป แต่เดี๋ยวพี่เฮงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีให้เยอะกว่านี้อันนี้เป็นต้นแบบฝากด้วยนะลูกพี่ ถ้ามันไม่ถึงมือลูกพี่นี่ผมโทษพี่นะ ได้ครับ แปะลูกพี่เฮงกันดีกว่า
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ดี
พี่เฮงครับขออนุญาตแปะนะครับ
ถือว่าอนุญาต อ่าเนี่ยได้ยินไหม ทะลึ่ง พูดทำเลยกู้พูดทำเลย บวกเพิ่มไปอีกเจ็ดร้อยห้าสิบตัว
สติ๊กเกอร์หายลอกลอกขโมยไปเลย
อันนี้ไม่เหรอไว้เลยเหรอ
ไปเลยไปเลย
อันนี้แกะไปก่อนถ้าพี่เฮงไม่ชอบพี่เฮงก็แกะออกนะครับ
มากที่ทำให้รถทดสอบยางบริดจสโตนนะคะ ครั้งนี้ได้กลับมามีชีวิตชีวากันอีกครั้งค่ะ
ทำอะไรวันนี้
ว่าไงครับ
นี่ทำอะไร
เรามาขายเสื้อครับ ขายเสื้อ Moment Racing ถุย ขายเสื้อของเรานี่ Limited Edition ทำมัน
วันนี้ทำอะไรไปบ้าง
วันนี้เหรอหลายอย่างเหลือเกิน
อ่า
อย่างเช่น ตื่นนอนมาแดกข้าวก่อนเลย
อ่าแล้วก็กาแฟ
กาแฟ เสร็จปุ๊บก็ไปกินข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็นอน
อ่า อ่า นอน
นอนต่อแล้วสามโมง
อ่า
สามโมงก็นอนต่อ ไม่มีอะไรครับนอนอย่างเดียว
อ่า เมื่อกี้ตื่นมาเพราะสะดุ้งเสียงรถแดกนิดนึง
เรียบร้อยตื่นเพราะเสียงเพราะเสียงรถแดกถุย
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากวันนี้ แต่มันสุดๆเลย เราก็มาขายเสื้อกลับมาเดี๋ยวรอลานกิจกรรม วันนี้ของเวสป้า
วันแรก
วันแรก แล้วเดี๋ยว โอ้วันเสาร์เป็นเบนซินน่าจะเดือดหนักกว่านี้อีก แล้วก็วันอาทิตย์ก็ดีเซล น่าจะเดือดเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสแล้วเดี๋ยวให้อัพถ่ายแล้วกันแล้วผมก็คง เลื่อนเปื่อยไปเรื่อยๆ แค่นี้แหละถ่ายอะไรตั้งหนาเนี่ย
สนุก คึกคักไง คึกคัก หกโมง เดี๋ยวสองทุ่มครึ่งมึงรอดูเลย ช่างเลยพี่ เอาเลยพี่ ขอบคุณมากพี่ จบกิจกรรมไปแล้วเมื่อกี้พี่ยับถ่ายใช่ป่ะ main event ของ Street Dog Fest เราเสร็จไปครึ่งทางแล้วครับ เดี๋ยวนี้เราพัก standby แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราต้องขึ้น เวทีใหญ่ เป็น อีกครึ่งหนึ่งของงานนี้นะครับ ก็จะแนะนำให้ได้รู้จักอะไรกันไปสนุกสนานบนเวทีแจกจับจ่ายของรางวัลอะไรกันไป สนุกสนานกันบนเวทีกันอีกนะครับ ก็ ถ้าชาวสงขลาที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ต้องขอบพระคุณมากสำหรับการมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ปีนี้ผมว่าคนสงขลาคนหาดใหญ่และจังหวัดใกล้เคียงเริ่มเข้าใจ nature ของ
เป็นระเบียบมากขึ้นนะ
อ่าเข้าใจ nature ของการแข่งขัน circuit แล้วนะครับ ผมบ้านเกิดคือสงขลาคนคนหาดใหญ่เลย เราจะต้องเป็น hub ของ local racing อ่ะ Street Circuit Local Racing เป็นพี่เป็นน้องกับบางแสนไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำตัวน่ารักแบบนี้นะครับ งานแข่งขันของ บี ที เขาก็จะมาต่อ รวมถึงงานอื่นๆ ก็จะมากันแบบนี้มากมาย เพราะฉะนั้น เป็นแบบนี้น่ารักแบบนี้ชาวสงขลาเป็นเจ้าบ้านที่ดีแบบนี้แล้วประกันได้เลยครับเราน่าจะได้เป็น hub อีกหนึ่ง hub สำหรับ street circuit แน่ๆเดี๋ยวรอดูตอนขึ้นเวทีอีกทีหนึ่งว่าจะสูงขนาดไหนประเทศไทย มอบให้กับ Street Doc มาดูแลในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีต่อจากนี้ไปนะครับคันนี้ก็จะเป็นอันนี้คือ step แรก step เบื้องต้นครับ step เบื้องต้นก็คือผมใส่ ลิ้นหน้า นะครับใส่ลิ้นหน้าเปลี่ยนล้อแม็กนะครับเป็นเป็นออฟเซ็ตที่หายากพอสมควรนะครับแล้วก็มีการพี่ชื่ออะไรครับ
ธันวา
พันวาพี่พันวาสมัครสมาชิกเพจ Street Doc
อ่า
จ่ายเดือนละสามร้อยทุกเดือนเป็นเวลาปีกว่า เราก็ไม่มีอะไรจะให้
อ่า
นอกจากสติกเกอร์ Street Doc ทู
หอบรถเข็น
ซึ่งตรงมุมเขียนว่า เอฟ พี คือ First Print
อ่า
นี่คือชุดแรกที่ปริ้นออกมาจริงๆบอกพี่วันวาเลยว่าเราจะเก็บไว้ให้ เซเลบริตี้อันนี้พูดตามตรงแต่ผมต้องให้พี่ก่อนพี่มีความที่สุดเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราเรามอบให้เลยครับ สุดยอดนะ
วันที่เท่าไหร่ละ
ยังจะถ่ายอีก
วันที่เท่าไหร่ละ
วันนี้วันที่วันนี้วันเสาร์
อ่า
วันเสาร์ที่
ที่เท่าไหร่
สดชื่นไม่รู้วันที่เท่าไหร่แล้วอยากกลับบ้านอ่ะคิดถึงเมีย
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
วันนี้ทำอะไรไปบ้าง
วันนี้ก็เป็นที่ว่าเบนซินครับเราก็จัดรถเบนซินเข้ามาแล้ว นะครับก็รอดู ว่า อีกสี่สิบคันจะเข้ามาอีกแป๊บนึงเนี่ย
อ่า
จะพอไหมเพราะว่าท่านผู้จัดการตูนบอกว่านับมาแล้ว
อืม
ลานจอดจอดได้แปดสิบนี่สี่สิบเนี่ยมึงดูจะล้นลานอยู่แล้ว กูว่ามันตกเลข จริง
แต่เดี๋ยวมาเติมตอนเย็นก็มีกิจกรรม
มีกิจกรรมมีกิจกรรมมีกิจกรรมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ทำไมเมียไม่ตายวะคิดถึงเมีย
ไม่ตายยังอยู่เมื่อเช้าก็เจออยู่
เดินเฮียอะไร เวลาแล้วครับหกโมงสี่สิบห้าเวลาของ Street Dog Fest ครับ อีโวบิสโตนพร้อม พี่เฮงพร้อม ที ที อาร์ ให้เร็วที่สุดในประเทศไทย รถแดกจากหาดใหญ่นะครับ เอโนหาดใหญ่พร้อมนะครับ แล้วก็รถแดกจาก ทีมงานกรุงเทพสามคันก็พร้อม ทีมงานดริฟจากจีวันกลางปีก็พร้อม กำลังใกล้ถึงเวลาที่โคตรมันและเร้าใจที่สุดอีกหนึ่ง section ของงานนี้ พี ที อาร์ เอส Expo Street Dog Fest ฮะ รอดูกันได้เลยครับ ติดตามซะแล้วเฮีย
เอาเป็นธรรมดาแต่ก็ต้องทำเป็น
ไม่เคยล้าง ไม่ มันพูดเองนะ ไม่เคยล้างจะเพิ่งไปวันไหน
ผมไม่ได้ผมไปอาทิตย์หน้าเลยเดี๋ยวไปเลย
ไปไหน
ลาออกดิเฮียรอเฮียอะไรล่ะ
ตบมา
พูดเอง
นอนเองเรื่องของใจ
เราจ่ายชงให้หมดแปดก่อนวะเนี่ย
กำลังจะทำการวิ่ง test run ครับ แล้วก็วิ่งโชว์ตัวให้กับชาวสงขลาได้ รับชมโฉมและก็ความแรงของเขากัน แล้วก็จะมีรถ Evo เอ็ม อาร์ ของประธานโก้เร็วยันเงาครับวิ่งตามไป โอ้ ต้องยกครับไม่ไหวครับแม่สองเกียร์เมื่อกี้นี่ขึ้นไปเกือบร้อยเจ็ดสิบเลยนะครับ
เครื่องยนต์ Modify เต็มพิกัดครับหางหลังปรับได้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าไปปลายเส้นจะเห็นว่าหางมันสามารถตั้งขึ้นมาได้หางหลังอย่างเดียวก็ สามแสน
ตื่นเต้นแต่เมื่อกี้นั่งไปทีวาร์ปจริงอะ
โอ้โห ลุกหมดแล้ว
คุณพ่อสวัสดีครับ
เอ้ย หน้าเมือกเลย ไอ้พวกนี้เนี่ย เยอะ
ต้องสอนเหรอ
การเข้าโค้งเมื่อกี้ที่ยืนดูเนี่ย เน้นเกาะในกันหมดเลย ไม่เน้นออกนอกกันเลย
อ่าไม่เน้นบ้านเหรอ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่พวกนี้ไม่เป็นฝีมือแล้ว ช่วงเข้าเนี่ย
อ่า
ดีละ
อ่า
แต่ช่วงกัดระยะข้างหน้าเนี่ย
ตะกุกตะกัก
เน้นจะเอา
อ่า
เน้นจะไปแนบเขา ใจมันไม่ได้คือถ้าใจมันได้ไปเลยแตะเขาเขาเรียกว่า touch and go
อ่า
สามคันแรกนี่โอเค
อ่า
ไอตัวหลังนี่ setting ไม่ได้ ดูทรงละ
เพิ่งแข่ง circuit เสร็จ
อ่านี่แต่มันขับเก่งนะ
อ๋อ
setup รถไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็แซวมาเล่นไปนะครับ
อ่าเดี๋ยวต้องบอก
แต่ว่าสามคันเนี่ย เขา set up เป็น drift อยู่แล้ว แต่รถพี่ประทวยเนี่ย set up เป็น circuit เพราะฉะนั้นมุม camber หน้าเนี่ยมันมันไม่เหมือนกัน
ตรงเดวเลย
มุม toe ก็ไม่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ที่ที่ทวย drift เมื่อสักครู่เนี่ยทวยใช้แรงเครื่องยนต์เยอะมากนะครับ เพราะว่า รถมันไม่ได้ถูกทำมาให้ out of control ละ รถมันถูกทำมาให้ grip ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ถือว่าเก่งนะ ที่สามารถดึงรถอยู่ได้ครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมด้านในไหมว่ามีอะไรบ้าง
มึงทิ้งไปตรงไหนวะเนี่ย
เราอยู่ในพิธีการนี่สองช่องเลยเหรอ โอเค โอเค โอเคโอเค
จะได้ไม่ต้องพูดไงให้พี่พูดทีเดียว
สวัสดีเพื่อนๆ Street Metal นะครับผมแบงค์ Street Metal นะครับ
สวัสดี Street Doc ครับ ผมโก้ Street Doc ครับ
วันนี้สองช่องเลยนะครับ เรา นี่มาแล้วมาแล้วเปิดตัวเทอร่า
อย่าบังดิครับ อย่าบัง อย่าบังครับ
แล้วก็พิเศษเหลือเกินครับ
เฮ้ย เดี๋ยวคนเราต้องคุยกันนะ
แม็กซ์
เรื่องแผ่นไวนิลนะ
เอสหก
เรามาทายไฟหน้ากันไหม
เป็นคนที่ชอบรถ
อัพว่าไฟหน้าเนี่ย เป็นเรียว แอล อี ดี เล็กๆ หรือเป็นกลม หรือเป็นไฟเหลี่ยม ผมว่าเป็นไฟกลม ผมว่าเป็นไฟกลม คุณเอาเป็นเส้นเล็กๆ เหมือนบิทเทอร์ตัวใหม่อ่ะ อ่าๆเราถ่ายนั่งไม่ได้ครับ คนเยอะจริงนะผู้ชมครับ แต่มุมนี้เราจะเห็น เต็มระบบตรงนี้ครับ เฮ้ย
ตัวชมพูเหรอ
ตัวซุ่มนี่ ผลซุ่มยิงนี่ ผลซุ่มยิงนี่ คือท่านผู้ชมครับ ณ ตอนนี้เนี่ยคือรถคันนี้ body เนี่ยเป็นคาร์บอน แพลตฟอร์มหรือเชสซีเนี่ย ไม่ได้เอามาจากหยิบยืมมาจากรถยี่ห้อไหนเลย ทีมงานของเทอร่า ที หกสาม สร้างขึ้นมาเพื่อเทอร่าเท่านั้น
สามสองหนึ่งเรียนเชิญคุณศรีกับคุณสาวมาเปิดทางเลยครับ
โอ้สวยเว้ย
และเตรียมส่งมอบเทราทีหกสิบสามกับชาวโลก
สวยนะอย่างนี้ยกระดับการแข่งขันในบ้านเราเลยผมว่านักแข่งสนใจซื้อเพื่อทำการแข่งขันแน่นอน
คุณเต๋อเชิญสวัสดีครับ ขอบคุณคุณศรีและทีมครับแล้วก็ขอบคุณคุณสราวุธครับให้เกียรติมาเปิดให้กับเราเรียนเชิญด้านหน้าครับถ่ายรูปกันสักนิดนึงครับ
มันมัน ความคิดผมขำๆนะ มันน่าจะเป็น มันน่าจะมีในรุ่นของเดิมๆ One Make Race แล้วก็ในรุ่น Modify น่าจะสนุก
โอ้โห
บอกตรงนะ
และก็กลุ่ม
ผมคิดว่ามันคงเป็นรถ
เอาจริงๆว่าวัยรุ่นกันเลยขออนุญาตนะครับเรียนเชิญตัวแทนของ Head of Engineer ครับคุณพันวีอีสานครับ
รถกระดานปกติคันหนึ่ง อันเนี้ยถ้า ถ้าขยายไซส์อ่ะ อันนี้มันจะเป็น
หรือว่าลีฟของเรานี่เอง
hypercar แล้วนะสวย
เอ่อจบที่มหาวิทยาลัย
ลงตัว
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ลงตัวนี่คือยุคสมัยของรถในยุคปัจจุบันนี้มันต้องอย่างนี้เส้นสาย
ทางด้าน
เครื่องยนต์โดยตรง
ที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมว่าการทำรถอะไรสักคันหนึ่งเนี่ยนะ
และ นี่ก็คือดวงตาเลสซิ่ง
เส้นสายเป็นเรื่องสำคัญคันนี้เส้นสายมันมีเริ่ม
และตอนนี้เนี่ยคุณทำหน้าที่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตก็คือเป็น
แล้วมันมีตัวจบนึกออกป่ะมันใช่อ่ะ
race engineer ก็มาเรียกใช้น้องลีฟของเราในการอ่าน Data วิเคราะห์นี่คือ race engineer ตัวจริง
คือทุกทุกเส้นของรถคันนี้ อันนี้พูดถึง cosmetic นะ มันมันมันใช่เลยพูดกันแบบเอาความจริงมาคุยนะ
หกสิบสาม โจทย์แรกที่
ถ้าประเทศไทยประเทศนี้อนุญาตให้คนไทยที่ทำรถแบบนี้
คุณสิงห์ลีฟรู้สึกยังไง
เอ่อโจทย์แรกเอาจริงมันไม่ใหญ่ขนาดนี้
ให้จดทะเบียนได้แล้วเป็นรถ sport car ได้เนี่ยนะ
ไม่ใหญ่ขนาดนี้
ขับกันเต็มเมืองนี่เท่แล้ว
ไม่ใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าพอเราได้มีการนั่งคุยกัน
ผมบอกได้คำเดียวว่า วิ่งกันกระจุยกระจาย
เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วความรู้เราหรือว่า
เข้าใจความหมายผมป่ะ
engineer ไทยเราสามารถทำ
แต่ ด้วยความที่ว่าประเทศไทยเราโอกาสตรงนี้มันมันไม่ได้เปิดกว้างมากนักนะครับ
ก็เลยรู้สึกว่าคุยกันไปคุยกันมาเราอยากจะทำให้มันยิ่งใหญ่
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูอยู่
ทำให้มันรู้สึกว่านี่แหละ
ในช่องนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่
เป็น iconic ของประเทศไทย
มีอำนาจอยู่ในทางเส้นทางนี้
ก็ทำแล้ว
เปิดโอกาสเถอะครับ
ก็ทำให้มันสวยไปเลยลีฟรับผิดชอบในหน้าที่อะไรบ้างครับของตัวรถคันนี้
นี่ดูครับ ต้องใช้คำว่าโคตรสวย ผมกล้าพูดว่าเราไม่แพ้ใครในโลกอยู่แล้วในเรื่องของการทำอะไรสักอย่างหนึ่งผมอยากให้ประตูบานนั้นมันแง้มออกมาเพื่อให้รถแบบนี้
ควบคุมการผลิตด้วย
ได้เฉิดฉายแล้วมันไม่ใช่แค่คนไทยนะ
นั่นหมายว่าการที่จะเอาโคมไฟหน้าฝากระโปรงกระจกมองข้างอะไรต่างๆมาประกอบลงรถ
มันจะไปทั่วโลก เข้าใจไหม มันจะไปทั่วโลก คันนี้คือเซอร์ไพรส์ที่สุด
ก็จะต้องผ่านการในชัวร์ confirm จากนี้
สวยที่สุด
แล้วก็ยังมีคนหนึ่งผมเรียนเชิญพร้อมกันเลยได้ไหม
เท่าที่คนไทยเคยทำมาจากจากในยุคผมที่ผมเกิดมานะ
เอาเรียนเชิญน้อง
คนขวาเนี่ย ดีไซน์ คนซ้ายรับจบเรื่องแพลตฟอร์ม ซึ่งสองคนนี้ จะต้องมีการปฏิสนธิกัน
จนสุดท้ายมาตัวที่เทราทีหก
ร่วมงานกัน
อย่างสมบูรณ์
อ่า
คนนี้ทำสวยอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะคนนี้ก็ไม่สามารถยัด performance
นี่ฮะ คนไทย เด็กไทยวัยรุ่นไทยของเราครับในโทนดีไซน์ที่มา
เข้าไปในรถได้เพราะฉะนั้นการสอดคล้องของทีมงานวิศวกรอ่ะ
กลับมาที่ head engineer อย่างคุณลีฟ
มันต้อง มันต้องอร่อยอ่ะอร่อยและกลมกล่อม
ข้อดีของรถ
ข้อดีหลักๆเลยคือ
นึกออกใช่ปะ ในมุมแกงเผ็ดต้องจัดจ้านด้วยพริก
ผมต้องการให้คนที่ลงไปนั่ง
ในมุมมันต้องมีกะทิที่โดดเด่นการทำรถก็เหมือนการทำอาหารเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องชัดเจน
มีความรู้สึกถึงความเป็นว่ารถ Grand Touring ซึ่งสามารถ ได้รับกลิ่นอายของการขับขี่อยู่ในรถคันนี้คันเดียว
หน้าตาดีแต่กินเข้าไปแล้วเค็มถามว่าสุดท้ายคืออร่อยปะ
คุณเป็น center drive
ไม่อร่อย
เอ่อจะเป็นเบี่ยงขวา
คันนี้ผมบอกเลยหน้าตาดี
เบี่ยงออกมานิดหนึ่งเพื่อให้เกิดความ
ใช่
จิบแล้วอร่อย
เคยชิน
จะเป็นในเรื่องของ destination
กินกับข้าวก็สุดยอด
ต่างใช่ไหมครับ
เอานิ้วจิ้มแกงแล้วดูดยังอร่อยอ่ะเออ
มองไปเห็นเอารถไม่ได้เปล่าเลย
อันนี้ชมจากใจนะชมจากใจจริงๆว่าสวยงามมาก
พูดมาแต่คนขับมาปุ๊บก็คือ
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
พี่บ่าวมันจะรู้ปะเนี่ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย เยอะไป ไอ้คันนี้เท่ว่ะ
ตายแล้ว นี่ ตายแล้วดอกบ้าวทั้งเส้นเลยดอกบ้าว
ฝูงดีเซลหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่นก็เป็นกิจกรรมที่เปิดให้กลุ่มค้าขับนะรถยนต์รถซิ่งทั่วไปนี่ได้เข้ามาเรียกว่าสัมผัสสนามแข่งรถ
แล้วรถญี่ปุ่นเองก็ไปขาย แข่งกันแบบนี้นี่ มีซุ้มล้อโผล่ขึ้นมาเพราะด้วย ผมพูดซ้ำไปแล้วนะวันนี้ก็พูดซ้ำอีกเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ได้มาเมื่อวานรถแร็กนะครับทำยังไงก็ได้
ดีอันนี้ดีนี่ถือว่าดี
ไปเลยครับ
สงสารเพื่อนคนหลังจริงเลย
โอ้มัน burn ดี
ดีอันนี้ดีนี่ถือว่าดี
ผมรักรถแดกมากครับ แต่ก็ยังไม่ชินสักที
บอกให้คนขับดู
บอกให้คนขับ
ว่าเฮ้ยกูถอดให้มึงแล้วนะ มึงกางร่มได้
เอาไงปีหน้าเซวีมาไหม
แน่นอน
เดี๋ยวมันจะทะยานออกมา ถ้าเอาตรงนี้ไอ้คันสีชมพูน่าจะขับง่ายกว่า เครื่องยนต์อยู่ด้านหลังคนขับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ตรงนี้ดูได้เห็นไหมเขาทำการ service นะครับ
เขาถ่ายแล้วปิดคลิป อ้าวพี่ใหญ่อายุเยอะสุดสรุปเนื้อเรื่องเนื้อหา
โอเคครับเจอกันใหม่ปีหน้าสวัสดีครับ
สั้นไป
ก็สำหรับสามวันที่ผ่านมา
เฮ้ยเสียงเหินว่ะ
ว่าสนุกมากตั้งแต่วันเวสป้า
ใช่ใช่
แล้วก็วัน อ่าเบนซินแล้วก็วันดีเซล นะ โอ้ผมว่าได้การตอบรับที่ดีมากรถเข้าร่วมงานเราเยอะมาก ขอบคุณทางที่ดีนะครับ ที่มาให้เรามาร่วมแจมในงานของเขาสนุกๆอย่างนี้
อืม กินแล้วมันฉลาด
ชิ้นใหญ่ด้วย
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ก็ขอบคุณทางพีทีไม่ได้จองไว้ด้วยนะครับ วันนี้ ผมโก้ตูน
เออพี่เฮง
แล้วขอบคุณพี่เฮงนะครับ
พี่เบียร์
ขอบคุณพี่เบียร์พี่โก้สุราช และพี่ตัน
ซึ้ง
อืมที่เอารถเข้ามาร่วมในงาน
จะจบไหมเนี่ย
ต้องขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณพี่ตันขอบคุณพี่โก้สุราษฎร์นะครับขอบคุณพี่เบียร์ใบหยกขอบคุณพี่เฮงนะครับแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
คาขับ
ใช่
ดีเซลแล้วก็เบนซินทุกทุกท่านและที่สำคัญที่สุดขอบคุณทีมงานแร็กด้วย
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นจากทีมงานโน้ตนัทระยองทีมงานเอ็มเอกชาติ ยูแปดเร็ว
พี่หนุ่ยเป๋อ
แล้วก็พี่หนุ่ยเป๋อ
ขอบคุณ
นะครับใครอีกนะ
พี่เบส
เบส
เบสเทอร์โบยำนะครับ
เบสโทโบยาม แล้วก็ขอบคุณเวสป้าไทยแลนด์ แล้วก็เวสป้าหาดใหญ่ที่มาร่วมกับเรา
อ่า และที่สำคัญที่สุดขาดคนนี้ไปไม่ได้ขอบคุณบริสตอนประเทศไทย
ครับ อ่า
ที่ อยู่กับเราตลอด
ถูกต้อง
อ่าอยู่กับเราตลอดตลอดเวลาแล้วก็
แน่สนิทเลย
ให้เรามีชีวิตอยู่ได้ในงานแบบเย็น
อ่า
มีความสุข
ฮะ
อุปกรณ์เครื่องมือ
เอ็มเทค
เอ็มท็อป เอ็มเทคมันพี่หนู
เลดบอยโมเมนตัมแบงค์สติเมทอนอ่า
อ่า อ่า อ่า
โมเมนตัมเรดบอยแบงค์สติเพชรท่อใครอีกใครอีกมีเรดบอยแบงค์สติเพชรท่อโมเมนตัมใครอีกใครอีกใครอีกเรดบอยโมเมนตัมพอแล้ว
อ่า
ขอบคุณ พี่น้องชาวสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมนี้นะครับปีหน้าสัญญามาแน่
แล้วก็ครับ อ่าฮะ
มาแน่นอนอ่ะกูทิ้งท้ายว่าอะไรเมื่อกี้
แล้วขอบคุณเอสใหญ่ของเราคือ พี ที แมกนีตอน
แล้วก็ เอส หกสิบสาม
และ เอส หกสาม
ใช่
ที่ทำให้เรามาในวันนี้ได้ครับผม
ใช่ ใช่แล้วก็ขอโทษผู้จัดด้วย
ครับ
ที่ทำตู้จับรางวัลแตกครับที่สำคัญที่สุดขอบคุณน้อง reception ที่โรงแรมเบญจพรด้วย
อ่า
ที่ทำให้ผมคิดถึงเมียทุกวันเลย
กูว่าแล้ว
หน้าเหมือนเมียกูเลย
เป๊ะเลยมาวันแรกก็ถูกโฉลกเลย
หน้าเหมือนเมียเลย แต่เมียกูแน่นกว่าเยอะ เมียกูสี่สิบเนี่ยเนื้อยังกับเด็กยี่สิบห้า
แล้วขอบคุณแฟนเพจทุกคนที่อุดหนุนเสื้อของเรานะหมดเลยหนึ่งร้อยตัว
คุณเนื้อทุบด้วยจากสินทร
นะครับ
สิงจอสเต็กเฮาส์
อ่าขอบคุณ ครับนุ่มการจากที่ต้องสินทร
วันนี้หมดเวลานะครับพบกันใหม่ปีหน้าสวัสดีครับ
พบกันใหม่ปีหน้า สวัสดีครับ bye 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 bye
แต่มึงทิ้งกู
นี่อะไรอ่ะ
บนเวทีมึงทิ้งกู
กูหิวข้าวกะเพรา
มึงทิ้งกูมึงดูใน พี ที เอฟ ไหม
มีด้วยเหรอ
มึงห้ามทิ้งกู
มี พี ดี เอฟ ด้วยเหรอ
มันเขียนไว้ตรงเขียนไว้
ว่า
ห้ามทิ้งพี่โก้
อ๋อ
นับเป็นมากี่ชุด
นี่ไปชุดไอ้ไป
สองชุด
ใช้กี่ชุด
ไหน
อยู่ในรถชุดหนึ่ง
แล้วอีกชุดนึงอยู่ไหน
อยู่ที่ตูม
โอเคไม่ทิ้งละ
เออแล้วก็แม่แล้วพวกมึงนะโรงแรมก็มีข้าวให้กินไม่ยอมขึ้นไปกินข้าวแต่พวกมึงไม่ไปกินข้าววะไม่มีที่อะไรอ่ะเออ
มันไม่มี
แล้วคนหนึ่งล่ะตลอดเลยล่ะ ห้านาทีถึงสิบนาทีถึง
กูจะบอก
สิบเอ็ดโมงไม่ดูพี
จะคัดให้
ทีเอฟแล้ว แค่นี้นะ
อันนี้จบจริงไหมเนี่ย
จบแล้ว
จบนะ
กูไม่มีแล้วเดี๋ยวเขาจะโกรธจริงแล้ว
มีอีกไหม
บอ
โอเคนะ